วงวานิช ร้านวงวานิช คุณเครือมาศศรีวรม
ลูกสามมี พอชื่อผมแล้วก็มีจรัญแคว้นพุทธาด้วย ลูกสาม
ลูกสาม คุณสนชัย
แล้วก็มีจรัญแคว้นพุทธาด้วย
ครับลูกที่สามนะครับ
ไม่
คุณแสนชัย
ต้องประกาศหรอกแต่ว่ามีจรัญแคว้นพุทธาด้วยเพราะมีอีกเล่มหนึ่งคนละ
ครับ คุณเครือมาศศรีวรม คุณชินวัตรตั้งโกศล ครับ
ลูกที่เท่าไหร่
ฮะ อันนี้ลูกที่สี่แล้วครับลูกที่สามคุณ รับหรือยัง
ยัง
เชิญครับลูกที่สามที่ยังไม่ได้รับเชิญเลยครับ คุณ ไหนล่ะ คุณจรัญ แคว้นพุทธาครับคุณจรัญแคว้นพุทธาใช่ไหมครับเชิญเลยครับ
ขึ้นเลยคนละอัน
คุณชินวัตรตั้งโกศลมายังครับ คุณจักรยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ครับ
คุณจักรเชิญเลยครับ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับเหมือนกันครับ
ขออนุญาตนะ ลูกที่หนึ่ง
ครับคุณจักรลูกเอกนะครับยังไม่ได้รับนะครับเชิญครับ คุณชินวัตรมายังครับ ฮะ ลูกที่ห้าเหรอลูกที่สี่ก่อนนะครับลูกที่สี่คุณยานิครับคุณยานิ คุณยานิธนางกูล คุณธนพรสิทธนางกูล ลูกที่ห้านะครับคุณปราณีรัตน์และครอบครัวเชิญครับ คุณอภิชาติ ภัทรนิกร นางสาวมณีวรรณพร้อมญาติ นางกิติยา นะครับ ลูกที่ห้านะครับ บริษัทนีโอวูดคุณปราโมทสุวรรณานนท์ ครับเชิญครับ ครับ ครับเดี๋ยว